สวัสดีครับ ผมพ่อเบนครับ มื้อนี้ ผมมาอยู่หนองคายเด้อ เบิ่งหมักสมหม้อพี่น้อง อยู่ใต้ฮ่มหมักสมหม้อครับ อีสานบ้านเฮา อยู่ทงหน้าพ่อเบน บ้านเกิดเมืองนอนครับ มาสีเขาซอยลูกใหญ่ อยู่ต้นหมักสมหม้อครับสองต้นพุ่นต้นพุ่นต้นพี่ อยู่กลางทงหน้าผม บ้านไร่เจิ่งชัยภูมิ มาสีซอย ลุงใหญ่ ลุงบักเบน อยู่ไฮ่อยู่นาครับ มีไฮ่นาปลาเขาปลายางปลาปาม มีเบิดมีศึกษาปลาก็มี อีสานบ้านเฮา ขึ้นฮอดตะพ่อตะแม่เนาะครับ วิถีชีวิตคนอีสานบ้านเฮา ห้อยตีนห้อยมือเพิ่น พ่อเป็นสะอ่อนคัก สะอ่อนเด้ ขึ้นฮอดตะพ่อตะแม่ มีความสุขหลายครับมาบ้าน อยู่ใต้ฮ่มหมักสมหม้อครับ พี่น้องสมหม้อหน่วยงามงามสมหม้อกำลังหล่น สมหม้อแซ่บแซ่บ อืม หวานอำลำ มาสีเขาเด้อพี่น้อง มาสีเขาใส่ลุงจวบครับมื้อนี้ อยู่หน้า เพิ่นเกี่ยวเขาผู้เดียวแล้วแล้ว พี่น้องมาตุ่มมาโฮมมาสีเขาใส่กัน